สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว ซี พี เอฟ นะครับ ก็คาดงบในไตรมาสสามเนี่ยจะทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากราคาเนื้อสัตว์ที่ดี อีกทั้งต้นทุนปรับขึ้นไม่มากนะครับ รวมถึงการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานในต่างประเทศด้วยนะครับ ราคาเหมาะสมในปี ห้าห้า เนี่ยเรามองไว้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ ด้านเทคนิคเนี่ยก็อยู่ตรงแนวต้านพอดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากผ่าน ยี่สิบแปดจุดสองห้า บาทนะครับ เราก็แนะนำซื้อเก็งกำไรตามนะครับ ตัว เอส ซี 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 นะครับ หรือตัวปูนกลางนะครับ หุ้นวัสดุก่อสร้างก็ขึ้นได้เรื่อยนะครับ จากการรับผลดีบูรณะหลังน้ำท่วมปีหน้านะครับ valuation ปีนี้เนี่ยยังมีแกลบให้เทรดได้นะครับ ราคาพื้นฐานปีหน้าที่ สามร้อย บาทนะครับ มองซื้อเก็งกำไรได้ต่อเนื่องนะฮะ และถ้าหากผ่าน สองร้อยสี่สิบหก บาทไปได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นซื้อเก็งกำไร จะจะเปลี่ยนจากซื้อเก็งกำไรเป็นซื้อนะครับ ตัว เอส ซี บี นะครับ ระยะสั้นเนี่ยอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในแง่ของ demand สินเชื่อภายในแล้วก็ เอ็น พี แอล ขยับขึ้นนะฮะ แต่ระยะยาวเนี่ยยังดูดีจาก ความคาดหมายประโยชน์จากการเร่งฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจหลังน้ำลดจากการอัดงบของรัฐบาลนะฮะรวมถึงการลดภาษีนิติบุคคลเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับ ก็แนะนำทยอยสะสมราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เรามองไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตัวไทยคมนะครับ ผลประกอบการจะดีขึ้นทุกๆไตรมาสนะครับ รายได้ ไอ พี Star ในออสเตรเลีย แล้วก็มามาเลเซียเนี่ยจะเริ่มในไตรมาส สี่ ปีนี้นะครับ คาดจะพลิกมามีกำไรได้นะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เรามองไว้ สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาท ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ วันนี้ก็จะมี warrant เข้ามา หนึ่งตัวนะครับ ก็คือของตัว Earth War สาม นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจัดสรรให้ครับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ หรือ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ในสัดส่วน ห้า หุ้นเดิมเนี่ยจะได้ หนึ่ง Earth War สาม ฟรีนะครับจำนวนที่จะเข้าในวันนี้เนี่ยก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดห้าสอง ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญที่บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ อายุเนี่ย สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วันนะครับ การใช้สิทธิ์เนี่ย ทุก วันที่ สิบห้า มีนาแล้วก็ สิบห้า กันยานะครับ ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยก็คือ สิบห้า มีนา ห้าสี่ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือ สิบห้า กันยา ห้าเก้า นะครับ หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือตัว intrinsic value นะครับ ราคาหุ้นแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์ Earth War สาม เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ สองจุดห้าสี่ บาทนะครับ อันนี้ก็อิงกับราคาปิดของ Earth ที่ สี่จุดศูนย์สี่ บาท แต่หากประเมินตามทฤษฎี Black-Scholes Model นะครับ โดยมีราคาหุ้นในระดับต่างๆนะครับ และเผอิญตัวนี้เนี่ยตัว Earth เนี่ยมี volatility ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า risk free rate เนี่ยเรามองไว้ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ dividend yield เนี่ยศูนย์นะครับ Earth War สี่ ตามทฤษฎีเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ สามจุดแปดสาม ถึง สามจุดห้าเจ็ด บาทนะครับ
ก็มีอัปเดตตัว Tisco Financial Group นะคะ เป็น visit เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็เป็นการสรุปถึงกำไรไตรมาส สาม ของเขาก็ถือว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดีกำไรโตได้ต่อเนื่องอีก สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้มาจากเรื่องรายได้ดอกเบี้ย แล้วก็รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่ขยายตัวได้ดี แล้วก็การคุมค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็ช่วยสามารถลดต้นทุนผลกระทบ ลดผลกระทบของต้นทุนการเงินที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแนวโน้มไปในไตรมาส สี่เนี่ยมองว่าจะอ่อนตัวลงแต่ปี ห้าสิบห้า ผลประกอบการจะยังขยายตัวได้ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดผลจากน้ำท่วมทำให้ธนาคารเขาต้องปิดดำเนินงานสาขาที่นครสวรรค์กับอยุธยานะคะ ผลจากน้ำท่วมที่นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยาเนี่ยมีผลกับลูกค้าประมาณ สี่ร้อย ราย คิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตสินเชื่อรวมนะคะ ก็มองว่าผลประกอบการไตรมาส สี่เนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงบ้างจากเรื่องปัจจัยน้ำท่วมนี้ ซึ่งกระทบต่อความต้องการสินเชื่อ นอกจากนี้เนี่ยคาดเห็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ เอ็น พี แอล ขยับสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามยังหวังมอเตอร์โชว์ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนสินเชื่อช่วงปลายปีนะคะ ทางด้านสำรองมองว่าไม่น่าจะเพิ่มอย่างมีนัยยะ นอกจากจะเป็น โดยมองว่าน่าจะมีการ reverse ตัว general reserve ออกมานะคะ คาดหมายกำไรทั้งปี ห้าสิบสี่ ยังขยายตัวได้ดีที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year มาที่ สามจุดสามศูนย์ พันล้าน สำหรับปีหน้าเนี่ยมองสินเชื่อโตที่ระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ มาจากทุกกลุ่มธุรกิจ Loan Spread คาดว่าจะทรงตัวในทางบวก หลังผู้บริหารคาดว่าจุดต่ำสุดจะอยู่ในไตรมาส สี่ ปีนี้นะคะ ทางด้าน Cost to Income คาดว่าจะขยับขึ้นบ้าง แต่การที่ได้อานิสงส์จาก Effective Tax Rate ที่ขยับลดลงไปเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้กำไรยังขยายตัวได้ดี โดยเราคาดหมายกำไรปีหน้าโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ สามจุดหกสอง พันล้าน ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ หุ้น Tisco ราคาพื้นฐานปี ห้าสิบห้า อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าห้า บาทต่อหุ้น อิงกับ Price to Book ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า อาร์ โอ อี ที่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ไทยคมนะคะก็ไป preview quarter สามนะคะยังมองว่า quarter สามอาจจะยังมีผลขาดทุนอยู่บ้างเล็กน้อยแต่มาใน quarter สี่ก็จะพลิกกลับมามีกำไรนะคะใน quarter สามเนี่ยเรามองว่าตัว ขาดทุนจะอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า ล้านบาทเทียบกับเทียบกับในตัว quarter สองที่ขาดทุนอยู่ ยี่สิบสี่จุดห้าหก ล้านบาทนะคะเนื่องจากใน quarter สองเนี่ยที่ผ่านมามีขาย ยู ที ล็อตใหญ่นะแต่ใน quarter นี้ไม่มีนะคะแต่ก็จะมีการขายตัว Backup Gateway ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเป็นรายได้ที่ชดเชยนะคะ ในส่วนของตัวรายได้ของตัวไทยคมห้าเนี่ยก็ให้บริการค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มี ไอ พี Star ก็เติบโตก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะคะเรามองว่าใน quarter สี่จะเริ่มมีรายได้จากตัวออสเตรเลียนะคะโครงการ เอ็น บี เอ็น แล้วก็ในตัว มาเลเซียของตัวบริษัทเมียแซดนะคะเข้ามาก็จะทำให้รายได้ใน quarter สี่ค่อนข้างกระโดดนะคะแล้วก็ใน ตัว รัฐบาลรัฐบาลไทยนะคะก็ได้มีมอบหมายในเรื่องของวงโคจรหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะอันนี้วงโคจรหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ยไทยได้สิทธิ์ร่วมกับประเทศจีนนะคะแต่ตอนนี้เราก็คือถือว่าเราจะเข้าไปครอบครองสิทธิ์อันนั้นอยู่ได้เนี่ยเราจะต้องมีการเช่าหรือมีการยิงดาวเทียมเข้าไปที่องศานั้นนะคะรักษาเพื่อรักษาสิทธิ์ก็คือของเรานี่ก็จะไปเช่ารัฐบาลไทยก็จะให้ไทยตัวไทยคมไปเช่าเอเชียแซทเนี่ยจากประเทศจีนมาใช้บริการตรงนี้อยู่นะคะซึ่งก็จะสามารถทำให้ไทยคมสามารถเพิ่มรายได้ได้จากการให้บริการดาวเทียม conventional นะคะแต่ณปัจจุบันก็คือรอให้ให้รัฐบาลอนุมัติในหลักการก่อนว่าจะให้เข้าไปเริ่มทำได้เมื่อไหร่นะคะ สำหรับดาวเทียมไทยคมหกเนี่ยตอนนี้ก็มีการทำ preliminary preliminary เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือในด้านดีไซน์นะคะก็คือออกแบบรูปร่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการด้านสรุปเรื่องการเงินเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะสัดส่วนเงินกู้จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทุนจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เงินลงทุนทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็ตรงนี้ก็จะคาดว่าจะยิงสู่อวกาศในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ ใน quarter สี่ที่เรามองว่าจะมีกำไรเนี่ยจะมีปัจจัยจากหลายปัจจัยที่จะทำให้บริษัทมาพลิกกลับมามีกำไรได้นะคะก็คือมีลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือตัว เอ็น บี เอ็น โครงการของรัฐบาลออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียก็คือโครงการเมียแซทนะคะแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มอีกสองรายจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีตัว ธุรกิจโทรศัพท์ลาวเนี่ยดีขึ้นส่วนกัมพูชายังมองว่าขาดทุนอยู่นะคะแล้วก็มีการทำการทำเทคโนโลยีที่เรียกว่า compress สัญญาณนะคะเพื่อทำให้ให้บริการในไทยคมห้าได้มากขึ้น ก็มีลูกค้าอื่นๆในจีนและอินเดียก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเรามองว่าปีหน้าจะกลับมีกำไรแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะราคาพื้นฐานมองไว้ สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะแนะนำซื้อนะคะ
ก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของโตโยไทยนะครับ ในเรื่องของงานเซ็นงานใหม่ในปีนี้นะครับในปี งานใหม่ในปีนี้ที่เซ็นไปแล้วเนี่ยมีสามงานใหญ่นะครับมูลค่า หนึ่งจุดสี่ห้า หมื่นล้านบาทนะซึ่งได้แซงหน้างานการเซ็นงานใหม่ในปี ที่แล้วนะครับที่อยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะทั้งนี้เนี่ย ที ซี ซี แอล เนี่ยเข้าประมูลงานมูลค่ารวม ห้า พัน ล้านบาทนะครับโดยคาดว่าจะได้ประมาณ สามถึงสี่ โครงการในไตรมาสสี่นี้นะครับโดยมีหนึ่งโครงการเนี่ยมีมีมูลค่าสูงนะครับในระดับ แปดถึงสิบ พันล้านบาทนะฮะทางบริษัทยังมองดีต่อแนวโน้มการเซ็นสัญญางานใหม่นะครับโดยเฉพาะ งานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็งานในกลุ่มพลังงานนะครับที่น่าจะเป็นแรงผลักดันหลักในการเซ็นงานใหม่ในปีหน้านะครับ backlog ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับเพียงพอต่อการสร้างรายได้ในครึ่งปีหลังอีก สามจุดเก้า พันล้านบาทนะฮะจาก สามจุดสี่ พันล้านบาทในครึ่งปีแรกนะฮะทำให้รายได้ปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นสู่ที่ สี่จุดสาม พันล้านบาทนะครับหรือเติบโตถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่การเซ็นงานใหม่ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด สี่ห้า หมื่นล้านบาท ข้างต้นที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นแรงผลักดันรายได้ในปีหน้าเนี่ยให้ขึ้นสู่ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ หรือเติบโตต่อเนื่องอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Margin เนี่ยน่าจะอ่อนลงนะครับ ต่อเนื่องจากปี ห้าสาม ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าสี่ ห้าห้า อันนี้ก็เป็นผลมาจากสัดส่วนรายได้จากงานบริการด้านวิศวกรรมนะครับ ที่มี Margin สูงเนี่ยลดลงนะครับ ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าผลลบจากการปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะไม่มากนะครับ โดยจะกระทบ Margin ในส่วนของงานโยธานะครับ ที่มีสัดส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทางฝ่ายก็คาดหมายกำไรในปี ห้าสี่ เนี่ยจะเติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โตอีก โตอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าห้า นะฮะ จากผลดีของรายได้แล้วก็การปรับลดภาษีนะครับ เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว ที ที ซี แอล นะครับก็มีงานก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้านะครับ อันนี้ร่วมทุนที่นวนครนะครับ หนึ่งร้อยสิบ เมกะวัตต์ มูลค่า สี่พัน ล้านบาทนะครับ ล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าก็มีไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้รับผลเสียหายจากน้ำท่วมนะฮะ แต่ก็มีโอกาสสูงที่น้ำจะท่วมนะครับ ทางบริษัทเนี่ยจึงได้ลดความเสี่ยงโดยการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรปั่นไฟสำคัญออกไปก่อนนะฮะ ทางบริษัทก็คาดว่าภาวะน้ำท่วมเนี่ยจะคลี่คลายได้ภายในปลายปีนะฮะ อีกทั้งได้ซื้อประกันภัยต่อความเสียหายกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยและเริ่มผลิตในเชิงพาณิชย์นะครับ ตั้งแต่ไตรมาสสี่ปี ห้าห้า นะฮะ เนื่องจากทางบริษัทเนี่ยได้ทำสัญญาขายไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ทั้งนี้เนี่ยบริษัทได้ร่วมลงทุนโครงการนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คาดหมายเงินปันผลที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเงินลงทุนโครงการนี้ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด พันล้านนะครับ ทางฝ่ายก็มองว่าบริษัทเนี่ยได้บริหารความเสี่ยงไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ กว่าจะเดินเครื่อง ก็ปลายปีหน้านะฮะ ทางบริษัทจึงยังคงมูลค่าโรงไฟฟ้าที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ บาทต่อหุ้นอยู่นะครับ ยังไม่มีเหตุใดนะครับในการปรับเปลี่ยนมูลค่าพื้นฐานนะครับ ทางบริษัททางเรานะครับ ก็ยังประเมินมูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เอ่อ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาทนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมาต่อเนื่องนะฮะ จากความกังวลผลกระทบน้ำท่วมมากไปนะครับ ประเมินราคาพื้นฐานล่าสุดนะครับ เราก็ปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อจากถือนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ